ต่อไปคันนี้โดนครับ ยังไม่เห็นตัวนะหนึ่ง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  โอ้ยใหญ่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 โอ้มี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  อืมโอ้ยปลาดุกอีกแล้ว โอ้ ดู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนั้นนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ ทีมงานหากินริมถนนออกปฏิบัติการกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านเขาเรียกอะไรตรงนี้บ้านหนองรี ถ้านับเป็น อี พี ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะนายพาน ก็จากบ้านชำลากมาบ้านนาเกลือ แล้วก็มาบ้านแตง วันนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านหนองลีนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ้านหนองลีจะมีปลาไหมน้องนายพาน หากินเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไปนะอ่ะ ก็เบ็ดสี่สิบคันนะวันนี้เนาะ เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม หมายก็เป็น ร่องรางน้ำริมถนนเนี่ยครับ แม็กลงไปแล้วอยู่รูไหนก็ไม่รู้ตรงนี้ลกหน่อยครับ นี่นี่นี่ หมายก็บางจุดก็ลกหน่อยบางจุดก็โล่งๆอย่างนี้เลยฮะ <laughs> เป็นร่องรางน้ำน้ำสวยนี่ จากสามคลิปที่ผ่านมานี่ ชำลากหนองเอ่อนาเกลือหนอง เอ่อบ้านแตง หมานทั้งสามหมู่บ้านเลยนะ <laughs> หมู่บ้านหนองลีเป็นหมู่บ้านที่สี่นะครับได้เรื่องไม่ได้เรื่องเนี่ย ต้องไปลุ้นกันครับ ก็เดี๋ยวตัดเลยดีกว่าครับ จะได้ไปช่วยกันปักให้ครบ แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนหัวค่ำนะครับตอนมาเก็บกู้ มาครับ มากู้เบ็ดกันตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งฮะ แม็กตะโกนมาบอกว่า โดนเลยครับ คันแรกนะเนี่ยที่เรามากู้อ่ะ นู่นนู่นนู่น เยิบเยิบอยู่ครับ มีไซส์ไหมเนี่ย อ๋อ ไซส์ ประมาณ เท่าไหร่สองสามนิ้วครับ ไซส์ทำเหยื่อชะโดได้ โอ้ตัวแรกกระโดนเลยครับคันแรก อ่ะ นี่ โดนนะ อ่ะ ไปครับ <laughs> หมานตั้งแต่คันแรกเลยนะนายพราน <laughs> มาต่อที่คันนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นดึงอยู่ น่าจะมีไซส์อยู่ เมื่อกี้เห็นดึงสนั่นอยู่ครับ เอา ยังไม่เห็นตัวนะหนึ่ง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  ปลาอะไรครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเตียน โอ้ยใหญ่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  ปลาดุกอีกแล้ว อือหือ ดุกด้านตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้ ไซส์อย่างนี้ชื่นใจนะนายพรานนะ
อืม
ตัวที่สามแล้วนะครับ เราได้ปลาหมอมาอีกตัวแต่ว่าไม่ได้ถ่ายช็อตให้เนาะตัวไม่ใหญ่ครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันอีกครับ คันนี้ปลายคันเปียกน้ำอีกแล้วครับ เฮ้ไม่น่าพลาดนะ สายดึงเฉียงไปทาง ผักบุ้งนู่นฮะ น่าจะโดนนะ ให้นายพรานเช็คก่อน มีไหม
มีหรือเปล่า
โอ้มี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 
โดนวะ
อืมโอ้ยปลาดุกอีกแล้ว โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย <laughs> ตะลิงมันชันนะขึ้นก่อน
ไปขึ้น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 
ดุกด้านตัวที่สองของคืนนี้แล้วนะครับ สีน้ำมันแดงอะครับดุกมันเลยออกขาวๆนี่ โอ้ อย่างนี้หมานอีกแล้วครับผม <laughs> แม่หากินริมถนนนี่ สวยงามจริงๆนะนายพรานนะ ปลาตัวสวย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  ไซส์ขนาดนี้นี่สุดยอดแล้วครับ อ่า ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยสี่ป่ะเนาะ
ได้สี่
อืม สี่ตัวแล้วครับคืนนี้ ย่างย่างย่างยังเพิ่งเริ่มต้นครับไปต่อ ต่อไปคันนี้โดนครับ นี่ดูยังเยิบเยิบอยู่เลยอะ โอ้น่าจะมีไซส์อยู่ครับ เนาะคันจมน้ำ ดุกหรือช่อนครับแบบนี้ มีสองกรณี
หนึ่งแบบนี้น่าจะเป็นปลาดุก
ดุกหรือช่อน
ใช่ฉันตุ้มตามมาแล้ว
เหรอ โอ้ ดุกก็ใหญ่ครับ โอ้ยดูไซส์ ไปอีกแล้วไปแล้วมา ขึ้นถนนอีกแล้ว
มีเปล่า
ดุกด้านอีกแล้วนะครับ แม่ไซส์ไม่ต้องห่วงครับ แบบนี้สวยงาม นายพรานบอกว่า ดิ้นแบบนี้ปลาดุกแน่นอนนี่แม่นนะ
อืม
ถ้าปลาช่อนนี่ดิ้นน้ำป่าแตกไปแล้วนะ
อืม ปลาช่อนนี่สะบัด
แต่ถ้าดึงเยิบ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 นี่ปลาดุกใช่ไหม
อืม ติดอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นปลาดุกกับ
เท่าไหร่แล้วนี่ห้าแล้วป่ะ
ห้า
ห้าแล้วครับ <laughs> คันนี้ มุดน้ำเกือบหายแล้วนายพราน อยู่ไหมเนี่ยโอ้ยอยู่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 ดิ้นแล้ว เอา อยู่ครับ
ปลาดุกอีกแล้วมั้ง
<laughs> ดูดูคันม้วน
พันกับหัก
<laughs> อยู่อยู่เมื่อกี้ดิ้น ไงอะอยู่มา
ยังไม่ขึ้น
อยู่เปล่า โอ้ยปลาดุกใจ
ยังไม่ยอมขึ้น
รู้รู้รู้ <laughs> เดี๋ยวหลุดเออ โดนอีกหนึ่งครับ ไปขึ้นฝั่งก่อน <laughs> ดุกด้านอีกแล้วนะนายพราน แหมไซส์ แต่ละตัวนี่ไม่ต้องคัดเลยนะนายพรานนะปลาดุกนี่ พอๆกันหมดเลยครับ สี่ตัว เฉพาะปลาดุกนะสี่ตัวเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่หกของคืนนี้แล้วนะครับ
ได้
แหมแต่ละหมู่บ้านนี่ ปลาไม่มีน้อยเลยนะนายพรานนะ
มันมีปลาตัวเล็กเลย
<laughs> ตัวเล็กเจอน้อยมาก เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ถุงอ้วนเริ่มหนักแล้วนะ คันนี้โดนนะครับ เห็นดึงอยู่โน่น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 
ไหน
ปลาอะไร
ปลาเข็ง
ปลาเข็งอ่ะปลาหมอ
ปลาหมอ
โอ้ไซส์สวยอยู่นี่ ดิ้นตูมนึกว่าปลาช่อน
ไอ้ตัวนี้ต้องจับให้มัน
<laughs> กำไม่หมดมีเจ็บนะ อ่ะไปแล้วครับ <laughs> ตัวนี้ไม่ส่งไปถึงถุงอวนนะ ไปเลยนะ <laughs> ก็กลับกันมาแล้วนะครับ กูเบ็ดครบและสี่สิบคัน มาดูปลากันนะครับ หมานนะในพานใช้เล่นนะนี่ โอ้ ปลาดุกหลายตัวเลยครับ คืนนี้ ดูดูแต่ละตัว ปลาช่อนเล็กไปเลยเนี่ย
นี่
ไม่ออกอ่ะ นี่ ดุกสวยๆสี่ตัวนะครับคืนนี้ แล้วก็มีปลาหมออีกสาม ปลาช่อนเล็กอีกหนึ่งครับก็ สองสี่ หกแปดตัวครับคืนนี้ ก็เดี๋ยว แยกย้ายกันพักผ่อนนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้เช้า ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มาเก็บเบ็ด แต่ว่าถ่ายไม่ได้นะนายพราน ก็ เมื่อกี้แวะหลบฝนกันที่ศาลานะตรง หน้าวัดหนองลีครับ กะว่าจะสรุปปลาให้ดูนะนายพราน <laughs> แต่เป็นยังไงฟ้าลงเปรี้ยงเดียว
ฟ้าลง
อยู่ไม่ติดเนาะ แล้วกลับมาที่สตูแล้วนี่ ไหนฝนน่ะ <laughs> เนี่ย มีแดดด้วยซ้ำ โอ้โห ห่างกันแค่สองหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งฝนถล่มอีกหมู่บ้านหนึ่งแดดออกแล้วนี่ ก็ได้ปลาเพิ่มสามตัวเนาะ มัน เก็บช็อตถ่ายไม่ได้นะครับฝนลงหนักมากเป็น ปลาดุก สองตัวปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปรวมกันกับ เมื่อคืนที่บ้าน ไม่ไหวคลิปนี้อันตรายมากครับฟ้าลงฝนก็ลง โอ้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วกันครับ มาครับ กลับมาบ้านแล้วตอนนี้ มาดูกัน ทั้งหมดของคลิปนี้นะ ชุดนี้นี่ ได้เมื่อคืนนะครับ ปลาดุกสวยๆเนี่ยสี่ตัวเลย ปลาดุกด้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปลาหมอนาสามตัว ปลาช่อนเล็กหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเมื่อคืนนะ แล้วก็ อันนี้เป็นของเมื่อเช้าครับ เช้ายังได้ปลาดุกด้านสวยๆอีกสองตัวแล้วก็ ปลาช่อนหนึ่ง แต่ว่าเก็บช็อตไม่ได้เลยนะครับฝนตกหนักฟ้าลง ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับคลิปนี้นี่ บ้านหนองลีปลาดุกเยอะมากๆครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาชุดนี้นะไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้ก็ว้าวแล้ว ก็คงต้องเอาปลาดุกนี่แหละเนาะ ที่ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับไปทำเมนูกัน <laughs> ยังแอบเอาปลาดุกมาถ่าย ให้เห็นแบบเรียงตัวกันเลยนะ กับหมายบ้านหนองลีนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรเนี่ยไปหาคุณยายกันครับ ยายยิ้ม ถือชามปลาดุกอยู่นะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกับปลาดุกครับ
แกงส้มหน่อไม้จ้ะ
แกงส้มปลาดุกหน่อไม้ดองเหรือยาย
จ้ะ
ก็ปลาดุกจากที่ไปปักเบ็ดกันมานะตัวที่สวยเลยเนาะยาย
จ้ะ
ใช้มาแกงเนี่ยแค่สามตัวใช่ไหม
จ้ะ
พอมันได้มาเยอะเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ก่อเต้าตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะยาย
จ้ะ
จากนั้นยายก็จะเอาน้ำพริกแกงลงละลายใช่ไหม
จ้ะ
น้ำพริกแกงก็ต้องเป็นน้ำพริกแกงส้มนะครับ น้ำพริกแกงส้มทางตราดเนี่ยมันจะมีกะปิอยู่ในตัวน้ำพริกแกงอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ใส่กะปิเพิ่ม ใช้สองถุงเลยเหรอยายหรือเอาสักเท่าไหร่
ครึ่ง
ถุงครึ่งเหรอ ปลาดุกมันเยอะอยู่เนาะ ก็เคี่ยวน้ำพริกแกงให้ละลาย จากนั้นก็ตั้งน้ำรอให้เดือด แล้วเราจะใส่ปลาใช่ไหมยาย
จ้ะ
น้ำเดือดแล้วยายเหยาะเกลือไปหน่อยๆเนาะ
จ้ะ
เราจะตัดเค็มด้วยเกลือก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ปลา ปลาดุกสดๆครับ ปลาดุกธรรมชาติ เต็มกระทะเลยนะยาย จากนั้นยายจะใส่หน่อไม้ดองเลยใช่ไหม
จ้ะ
อ่าไม่ต้องรอให้ปลาสุกใช่ไหมยาย
จ้ะ
ใส่หน่อไม้ดองไปก่อนเลย น้ำก็เริ่มเดือดปลาสุกแล้วนะยาย หอมมากครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงรสกันฮะ เราตัดเกลือไปหน่อยแล้วนะยาย
จ้ะ
ยายก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มใช่ไหม
จ้ะ
ตามด้วย
ชูรสจ้ะ
ชูรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะยาย
จ้ะ
อันนี้คือ
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสราชานะครับ น่ากินมากๆ แกงส้มแบบทางตราดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสเปรี้ยวกัน วันนี้เราจะเปรี้ยวกันด้วยน้ำมะขามเปียกใช่ไหมยาย
จ้ะ
เป็นไงบ้างครับ
ได้แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ แม่นขนาดนั้นเลยเหรอยาย ไม่มีเพิ่มไหมนะ
ได้ไม่เพิ่ม
เสร็จแล้วนะครับ แกงส้มปลาดุกนา หน่อไม้ดอง อืม โอ้ น่ากินครับ น่ากิน มีไข่ดาวมาด้วยนะครับ กินกับแกงส้ม นี่ มากล้องมาใกล้ๆตรงนี้ นี่ครับ ตักราดเลย หน่อไม้ รีวิวกันข้างเตาเลยนะวันนี้ อร่อยไม่อร่อยจะได้บอกใจตรงนี้เลย <laughs> หน่อไม้ดองเนี่ยแกงส้มเนี่ยโคตรเข้ากันครับ อืม อืม อร่อยยาย มัน เผ็ดอะแกงบ้านเราเนาะมันเน้นเผ็ดหน่อยนึงแล้วก็ ซดน้ำแกงร้อนๆนะครับมันชื่นใจ แล้วปลาดุกเนี่ย เราได้จากธรรมชาติอะมันสุดยอดอยู่แล้วครับ นี่ คำใหญ่ๆ อืม ลองอีกไหมยายไม่เอาแล้วเหรอ ก็ ชิมให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับมาครับกินข้าวกัน <laughs> ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวนี้จำบทแม่นขึ้นแล้วนะ <laughs> เราจะตักแบ่งไปบ้านในพรานด้วยนะครับ แกงส้มแบบตราด ไปครับ <laughs> ไปเที่ยวบ้านพรานมิตรกัน ไปแล้วไปแล้ว ฝนตกนะทำกันศาสตร์ ฝนตกก็ทำกันศาสตร์เพิ่มมา <laughs>
ตากไว้ทิ้งไว้เวลาหน่อย
อืม
ตากเข้ามาเพียงเข้าได้ไหม
อ่ะอยู่กับน้องสาวนะ ทำอะไรอ่ะอ๋อ <laughs> วันนี้วันวันนี้วันไอ้นี่ วันอะไรนะ วันคิดคิดเลขเหรอ <laughs> อ่ะเอา แกงส้มมาให้ครับ
ส้มปลาดุก
อืม